ถ้าให้เอ็นโดเดซือเอนโดสันน่ะเนี่ยฮ่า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 โอ้โหชื่ออะไรอ้าวเอฟซีสวัสดีค่ะวันนี้พามาดูของจริงเลยกำลังเด็ดเด็ดโมโม่กันค่ะเด็ดลูกท้อโูเรตไทยไนกันล่ะเน่โคเรตสุบาราชีนะคีโนวาราชิโมโกมาเตลุอะโตไดโกะมาม่ามอโกโกะมาลาต้าโอชิกันตะ นะสวยคือเรนี่เนี่าด,ดูสิคะเครื่องของเขาพูดได้ค่ะน้ำหนักกีน่น้ําตาลเบอร์อะไรอะไรเครื่องเครื่องเขาบอกเลยนะคะนี่ไทยใน ะก็ได mm ้แ hmm. ม่กตตาอาดูเกโดอัตโตะชาบิรุไนกได้ยุนตามายุนตาบะเดเขาบอกบอกเบอร์นะคะในเครื่องนะเขาบอกเบอร์ยุนตาบมบอันนี้ลูกหลานสาวเจ้าของสวนรู้จักเมื่อปีที่แล้วเคยไปทำงานกับเขาค่ะดูสวยงามมากๆ เนี่ยวชินกูดามโนอิจิบังทาเวราเล่น่ายว่าโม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 จะไปได้ไหอ่โซโทเนียเบียวอ่ะวัดชิ้นโทเนียเบียวมีดูดเกมอสูงโหยเดทาเบนายอะโกิได้มโทเบียวก็ได้อิจิบังเไม่ซโจโนมโกโน ซาจอยู่ตากระดอิิบังโคเรเน่ัทเนียเบียวในฮิโตะทาเบเดนไายไาเบด้่ายกูเนี่อาม้ซงิอามายซึงกะละไม่รู้กะเราโมสุบาราชินะาคิดเรนะเดออีรูฮิตตริทับเบลทับเบลไอให้มิโกะกะละมิโกเด็กโจเดะนะดัชิด็กก็เนีว้ารุยว้าุยโนโมโนเฮะอุรูเดงกิน่วะอีโมโนน ทำใบสรุ่ยเนี่ยไปสูงอยคิเรกัน <jamais> ล <Sh> <incident> ้วเนี่ยว้าวาได้เน่อาตตวัตชินนอกคุณีโอโกเต้มีลูกกันล่ะนาเอนอะดูสิคะสวยมากเลยค่ะสวยมาก เก่งกี่เก่งกี่อีาไข่ช่างเขาไม่ติดหรอกไข่ช่างไข่ช่างเออไข่ช่างอารมณ์บันสวยไหมคะแดงไปหมดเลยค่ะแดงทั้งต้นเลยนี่กำลังเก็บเก็บใกล้หมดเลยอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพันพันดีเขาียกว่าคูคโลกค่เดจเขาเรีว่านี่ สุรุยชี้เงาเนี่ยสุรุยว่าชี้เงาเนี่นยอ่าอ่าอิติบังชักีกูเลยดูสิคะนี่ยังเล็กอยู่เลยค่ะนี่อีกรุ่นหนึ่งค่ะนี่รุ่นนี้อร่อยนะคะนี่บางคนชอบกินดิบๆก,กรอบๆแต่เจ๊ กินไม่ได้เพราะน้ำตาลมันสูงมากน้่น้ำตาลมันสูงมากเจ๊เป็นเบาหวานกินไม่กินไม่ค่อยไ,ได้ค่ะนี่นี่ค่ะสวยงามมากะกะเยะ็กะสูงงุ้ยสวยมากใช่ไหมคะ ีแดงกัหมดเลยสวยสวยมากเลยแดงหมดเลยเห็นแล้วใจเต้นเลยค่ะเห็นแล้วสวยๆแบบนี้ใจเต้นเลยนะคะ แต่กินไม่ได้อ่ะกินได้นิดหน่อยกินได้ครับแต่มากินเยอะไม่ได้เสียดายนอะอยู่กับสวนเลยเขาให้ค่ะเขาถามว่าเอาไปกินสิเขาถามเขาบอกว่าแบบนี้ก็บอกกินไม่ได้อยู่กี่คนสองคนค่ะเขาบอกเลยเอาไปเอาไปเอาไปเขาว่าเขาไม่ห่วงค่ะ น่ารักมากตะกร้ากระพัดติกนะคะ เราจะไม่วางทับกันนะคะเพราะว่ามันสุกเร็วสูงไอ้ขี้เล่นเนี่ย ไอ้อ้ยี่ตอีโรนะอีโรสูงไวขคเลยนะอ้ยี่วันมาซุกคนแน่

หวานนนะอร่อ่อย้อ่อยคืออยาไสหวก้นานีาข้ากข้นนมาก่อ้นกขึนา้นก้นาก้นกขึนกข้นากข้กขากนกข้ากขนากขึนกนมนม่กข้นม้นมนน้นมนนน